ครับสวัสดีครับ เช้าสุดแสนโอลวนอืม เอ๊ะยังนะพ่อ
กำลังสิลง YouTube
เออทำ YouTube รายการได้เอาก็แบบนี้แหละเรียวๆไปเปิดร้านกับพี่น้อง โอ้โห บ่แม่นเมื่อยแล้วบ่นี่ สตาร์ทรถกันเลย นี่ <laughs> ติดแล้วป๋าบาดเลย เมื่อคืนนี้ดื่มนิดหน่อย ช่วงแล้วล่ะ ส่วงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกสามสิบเปอร์เซ็นต์ฝัง <laughs> เลียวบ่แหละ อ้าวมีเรื่องกับแจแล้วบัดเลย แต่ภารกิจแต่ละมือโอ้โห ขออนุญาตวางนี่เด้อ อ่า เนี่ย ต้อง ล้างอุปกรณ์ ล้างอุปกรณ์ เตรียม กวาดร้าน กวาดหน้าร้านนะใบไม้อะเตรียมเลยอะ ต้องกวาด ต้องเช็ดโต๊ะ ต้องจัดเตรียมสิ่งที่มันหนักเพราะว่าเมียกระท้องอยู่ อ่านี่แหละ เนี่ยพวก พวกบดีนี่แหละพวก ทำหน้าที่นี่แหละ สุดยอดวะล่ะ อ่า เก่งที่สุดแล้วล่ะอืม บอกตรงๆเลยว่าทุกอาชีพเหนื่อยแม่งชิบหาย มีชีอาอาชีพใดสบาย อืม แม้แต่เป็นนายเจ้าของก็ยังเหนื่อย ก็ต้องทำ หน้าที่เห็นบ่เนี่ย ผมเฮ็ดอยู่นี่ก็ได้ ผมก็ลงทุนไปหลาย ถึงของพ่อแม่ช่วยแน่ นะ พ่อแม่ก็ support พ่อก็ซัพ support เต็มที่เลยแหละ มันขึ้นว่าถ้าเราบ่ต่อยอดก็บ่มีประโยชน์ บ่ได้หยังจากจุดนี้คือเก่า โลกมันบ่ได้สวยงามดอกแต่ถ้าเราบ่ดิ้นรนมันก็มีค่าส่ำเก่ามันขึ้นอยู่กับใจ ถ้าสู้ไปมันก็อยู่รอดโอเคครับ